ระยะทางเป็นเครื่องพิสูจน์มา วันเวลาพิสูจน์ค่าของตนได้ เกียรติประวัติ จารึกความภูมิใจ สั่งสมสิ่งดีงามไว้ตามเวลา ทำหน้าที่คุณครูผู้สั่งสอน ผ่านหนาวร้อนเก็บเรื่องดี มีคุณค่า ศิษย์รุ่นเก่ารุ่นใหม่เสริมวิชา พัฒนาเติมเต็มไว้ ได้สิ่งดี บางเวลาเหนื่อยบ้างท้อแท้บ้าง ก็ไม่วางเว้นว่างหรือนายนี้ เต็มกำลังเต็มเวลาเต็มหน้าที่ ใจดวงนี้อุทิศเพื่อคำว่าครู ทำงานมาเนิ่นนานจนวันนี้ หมดหน้าที่ในโรงเรียนที่เคยอยู่ สุดเส้นทางรุ่งงามของนักสู้ ชื่นชมครูผู้สร้างสรรค์ งานเด็กไทย นางผ่องศรี แพ่งยัง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลปะทิว บางสนพิพิธราษฎร์บำรุง เกิดเมื่อวันพุธที่ 29 สิงหาคม 2505 ที่โรงพยาบาลหัวเฉียว จังหวัดกรุงเทพมหานคร ภูมิลำเนาเดิมอยู่จังหวัดกรุงเทพมหานคร ประวัติการศึกษา ชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนกันตบุตร จังหวัดกรุงเทพมหานคร ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนราชวินิต จังหวัดกรุงเทพมหานคร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย จังหวัดกรุงเทพมหานคร และระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย วิชาโทภาษาอังกฤษ จากสถาบันราชภัฏสวนสุนันทา ประวัติการทำงาน วันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2527 เริ่มรับราชการตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนวัดบางแหวน อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร วันที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2529 ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่โรงเรียนบ้านชัยราช อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร วันที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2535 ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่โรงเรียนวัดดอนกุดี อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร และวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2558 ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่โรงเรียนอนุบาลปะทิว บางสนพิพิธราษฎร์บำรุง อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร จนถึงปัจจุบัน รวมเวลารับราชการ 37 ปี 11 เดือน สิ่งที่ภาคภูมิใจ 1. โล่รางวัลครูปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง เสียสละในการสั่งสอนอบรมเยาวชน ด้วยความเมตตาและความเอาใจใส่ จากมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตร ประจำปี 2538 2. เกียรติบัตรครูจรรยามารยาทดีเด่น ประจำปี 2539 จากสำนักงานคุรุสภาอำเภอปะทิว 3. เกียรติบัตรและเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ปี 2554 จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา 4. รางวัลครูสอนดี และครูผู้รับทุนครูสอนดี จังหวัดชุมพร จากสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน ปี 4. คติประจำใจ ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน